สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกพื้นที่ให้มีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนอุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างบนที่ดินสนามม้านางเลิ้งเดิมซึ่งเป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานเพื่อให้เป็นสวนสาธารณะที่ทรงอุทิศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่สร้างด้วยแนวคิดน้ำคือชีวิตจากนภาผ่านภูผาสู่นาทีออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำรวมถึงเป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่มีเส้นทางเดินวิ่งทางปั่นจักรยานสนามออกกำลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการนับเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าพระพุทธมหาราชชปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปสวดพระพุทธมนต์จบทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลทันมาศทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวชิโรดมเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องทีปากรณกถา จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรสิบแปดไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงทอดผ้าไตรเที่ยวละสิบแปดรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบสี่เที่ยว แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัดรัชกาลที่เก้าพระพุทธมหาราชฉอปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร อันหนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรตอน สายพระเนตรอันยาวไกลสร้างโอกาสให้เด็กไทยด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ถ้าเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีครูแล้วอนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ครูตู้ทำหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆในโรงเรียนเล็กๆทั่วประเทศที่ประสบปัญหาขาดแคลนครูสอนมาแล้ว สามสิบ ปี ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเล็งเห็นความสำคัญของเด็กไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด ควรได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันจึงเกิดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ห้องเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กกลายเป็นห้องเรียนเดียวกับโรงเรียนขนาดใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม Distant Learning Television Station หรือ ดี แอล ที วี และโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ถ่ายทอดการเรียนการสอนและผลิตรายการถ่ายทอดความรู้ไปสู่เด็กในโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งเป็นโรงเรียนปลายทางที่ขาดแคลนครูผู้สอน โดยครูตู้คือครูในโรงเรียนขนาดใหญ่ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นทางของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นการให้บริการทางการศึกษาโดยไม่คิดมูลค่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงนำเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียมมาใช้แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิม ห้าสิบ ล้านบาท จัดตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์
ยังไงก็เป็น ก็จะคุยกัน ทั้งทั้งภาพทั้งเสียง
ดำเนินการออกอากาศรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาถ่ายทอดการเรียนการสอนหลักสูตรขั้นพื้นฐานรายการสอนภาษาต่างประเทศ รายการสารคดีพระราชทานศึกษาทัศน์ มีรูปแบบรายการที่พานักเรียนไปศึกษาเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆเพื่อเสริมสร้างความรู้จากประสบการณ์จริงซึ่งเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลตามเสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี ทรงเป็นครูสอนเรื่องการแกล้งดินและการทำฝนหลวงโดยมีพระบรมราชานุญาตให้ถ่ายทำรายการเผยแพร่ออกอากาศเพื่อการศึกษาสำหรับนักเรียนและประชาชนทั่วไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานให้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสามารถรองรับสถานการณ์ของโลกยุคดิจิทัลและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วหากยังคงเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเป็น New ดี แอล ที วี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารมูลนิธิชุดใหม่เพื่อดำเนินงานต่อยอดให้ทันสมัย จึงดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแห่งใหม่เปลี่ยนกระบวนการผลิตจากการถ่ายทอดสดเป็นบันทึกเทป ออกอากาศระบบความคมชัดสูง High Definition เอช ดี สิบห้า ช่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรับผังการออกอากาศครอบคลุมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยจากเดิมออกอากาศชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเป็นชั้นประถมวัยปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นชั้นเรียนที่ยังคงต้องจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนื่องจากประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น มีรายการสาระความรู้ต่างๆซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน นอกจากเรียนรู้กับครูตู้ได้ทางโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมแล้วยังเรียนออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และช่อง YouTube ของมูลนิธิที่เลือกชมรายการย้อนหลังได้ทำให้เด็กๆเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนครูในโรงเรียนขนาดเล็กได้มาจนถึงปัจจุบัน เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กหลายโรงเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานอาทิโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมได้ผลจริงในเชิงวิชาการ เมื่อเด็กๆได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมก็จะได้โอกาสเติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพและก้าวเดินไปสู่อนาคตที่สดใสอย่างมั่นคง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงศีล สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลจบเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทานแล้วทรงประเคนภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ทรงทอดผ้าไตรสิบไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรชาวไทยมาอย่างยาวนานตลอดการครองสิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการ ทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชมีความหมายว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่ คณะองคมนตรีและหน่วยราชการในพระองค์ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยคณะองคมนตรีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังมีหน่วยราชการในพระองค์ตลอดจนประชาชนทุกภาคส่วนเดินทางไปวางพวงมาลาพวงมาลัยและดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่อย่างอเนกอนันต์เพื่อให้ประชาชนชาวไทยตลอดพระชนชีพเป็นดั่งแสงสว่างนำทางให้คนไทยอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุข ความหมายของคำว่านวมินทรมหาราชคำว่านวมินทรมหาราชอ่านว่านวมินทรมหาราชมีความหมายดังนี้นวะหมายถึงเก้าลำดับที่เก้า มินหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินหรือกษัตริย์ มหาราชหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นวันนวมินทรมหาราชจึงหมายถึงวันระลึกถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงษ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ
สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายทานพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านนาจาร โดยร้อยตำรวจตรีประทีปเผื่อนขวัญ เรื่อง รุ่งเช้าของพระองค์ กับความจงรักภักดีสุดหัวใจ
รุ่งเช้าวันที่สิบสามนะครับตื่นเช้ามาท่านก็ตรวจพวกเราอีกรอบตรวจการวางกำลังเราที่อยู่รอบฐานเนี่ยเสร็จแล้วท่านก็ คณะของท่านเนี่ยสี่ห้าคนมีนายทหารแบกจอบนำหน้า เดินลงไปทางล่างก่อนจะลงไปนะถามเพื่อนผมที่อยู่ยามอยู่ตรงทางลงถามว่าที่ทรง ที่ไหนเพื่อนผมก็ตอบว่าตามภูมิประเทศครับ ท่านก็ลงไปถ่าย ในป่าด้านล่างนะครับมันมีป่าอยู่ ท่านก็ ถ่ายเนี่ยขุดหลุมถ่ายนะครับถ่ายแบบชาวบ้านเรานะครับสมัยก่อนน่ะผมว่า ในโลกนี้ไม่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ไหนเนี่ยที่จะมาทำตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากท่าน บอกพวกเราว่าให้มีขวัญและกำลังใจต่อสู้เพื่อประเทศชาติฝากดูแลพี่น้องประชาชน อย่าให้มี ภัยต่างๆมาคุกคามรักษาประเทศของเราไว้ให้ได้ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จไป ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ และ ต่อมาผมก็ได้ข่าวว่าท่านน่ะ หอของท่านน่ะถูกยิงที่เขาค้อ เอ่อ หลังจากที่ท่านเสด็จไปที่เขาค้อแล้วสถานการณ์ก็ คลี่คลายลงไปที่การสู้รบต่างๆก็ดีขึ้นเป็นลำดับผมว่าเนื่องจากเป็นบารมีของท่าน ซึ่งผมเนี่ย รู้สึกปลาบปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งยินพร้อมที่จะ รับใช้ยินดี ตายเพื่อท่านได้เอาชีวิตของผมเนี่ยตายแทนท่านได้เลยครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ